สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ วันนี้มาเรียนกับคุณครู Yuranan Jansri นะครับ ในรายวิชาพละศึกษานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องการเล่นเป็นกลุ่มนะครับ หรือว่าการเล่นเป็นทีมนั่นเองนะครับ ระเบียบและกติกาการเล่นเป็นกลุ่มนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ เป็นการสร้างความสามัคคีนะครับ ในทีมของตนเองนะครับ 2 มีระเบียบวินัยในการเล่นนะครับ 3 ฝึกการคิดแก้ปัญหานะครับ โดยเฉพาะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องของการตัดสินใจนะครับ 4 การปฏิบัติตามกติกาการเล่นนะครับ 5 ยอมรับคำตัดสินของกรรมการนะครับ รู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัยนะครับ 6 รับผิดชอบร่วมกันกับทีมนะครับ ทีมเราแพ้ก็ต้องแพ้ทั้งทีม ทีมชนะก็ชนะทั้งทีม รับผิดชอบช่วยกันและกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนทำใบงานที่ 4.2 นะครับ ในเรื่องการเล่นเป็นกลุ่มนะครับ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 31 นะครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนบอกระเบียบกติกาการเล่นเป็นกลุ่มนะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งให้คุณครูประจำชั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ